กี่โมงแล้ว
โอ้เย็นแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
ไปครับมานี่
ลูกค้า กำลังรื้อโซนนี้โซนคลองถมนะคะ ทุกคนนี่เข้ามาได้เลย โซนท่อนี่ลูกค้าได้แล้ว
ไปดูท่อหน่อยไปดูท่อหน่อยนี่ลูกค้าเลือก
ได้แล้วหนึ่งใบ
ดู ไป
นะคะ
เอาไปดูท่อหน่อย
มาดูท่อเหรอนี่
ได้ครับนี่ ลองดูเลยครับ ท่อเทอร์ เยอะลองดู110 125ลองดูโอ้ได้แล้วหนึ่งใบลูกค้าบอก <laughs> นี่ครับไปนี่
นี่พาดู
โอ้
ใหม่กิ๊กนะแกะกล่อง
ไม่ใหม่ เกลื่อนเลยท่อ
เตือนแต่ว่าลูกค้าแกะดูอุ้ยทำไมท่อมันมาได้ไงวะแสดงกล่องไม่เท่ากันหรอ
ข้าก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ากล่องไหนลูกค้าก็หยิบมาอย่างเงี้ยข้าก็ไม่เข้าใจอยู่
มันลงไม่ได้ตอนนี้
แสดงว่าไม่ใช่กล่องมัน
<laughs> นี่ท่อเป็นชุดนะคะชุดละ300ปลายพร้อมคอนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้ก็เป็นเศษๆลองมาเลือกกันดูนะคะไม่รู้ว่ามีท่อของอะไรบ้างนะคะโอ้โหอันนี้โคตรหนักอ่ะนี่อะไรอ่ะ
ลองอ่านดิอ่ะ
ไม่รู้อะไรอ่ะใครรู้บ้าง ท่อเดิมมั้ง
รุ่นอะไรวะ
โอ้เธอ ดูคติ ร้านเรามีท่อดูคติด้วยเหรอรถกูยังไม่มีเลยมีท่อได้ไงเนี่ย
นี่ แล้วก็ งานแล้วเหมามาครับ
โอ้โห
ก็ดูคติแพงอันเนี้ยต้องแพงแน่เลยใครรู้
นะใครรู้ราคาเท่าไหร่คอมเมนต์บอกหน่อยเผื่อจะได้รวบ
<laughs>
จะได้เอาไปเก็งกำไรนะคะเดี๋ยวอันนี้ฝากไว้นี่ก่อนแล้วก็นี่ปลายท่ออันนี้ก็ไม่รู้รุ่นน่าจะคอ 1.5 หรือเปล่า
1.5ครับ
นี่แล้วก็มีวันนี้ลูกค้าถาม อันนี้ก็300นะคะทุกคน
ท่ออินดูหลานท่อในตำนานเลย
ท่อเอ็นดูหลานเนี่ยปลายพร้อมคอเลยเดี๋ยวห่อไว้ก่อน ของดีๆเสียหมดนี่ห่อไว้300นะคะแล้วก็มีพวกคอทงคอท่อ นะคะนี่อันนี้ก็ไม่รู้ปลายอะไร นะคะ
มา
ก็ มาเลือกได้เลยส่วนเอ้ยนี่มีนี่หน่อย
นี่เอ็นดูหลาน
อุ้ยนี่ อะไรอะ
สปริง
ไม่ให้
คิก
คลิก เอนโดลานคลิก นี่แล้วก็รุ่น
เวฟ 125
อะไร 125เนี่ย
เวฟ125
เฮ้ยใส่ขนาดนี้เหรอ
ท่อเอ็นดูหลานสมัยก่อนต้อง90ต้องรู้จัก
เองอะจ้าไปแล้ว
ไปดูของนี้